อ่าขออนุญาตถามนะครับอิสลามรวมพิธีตักบาตร อ่าเทโรพระพุทธ พระพุทธอะไรพระพุทธมนต์
ครับ
ได้ไหม ตักบาตร ตักบาตรเท เทโวเบือง
อืม
เกี่ยวกับเกี่ยวพิธีกรรมนะพิธีกรรมศาสนาอื่นได้หรือไม่เป็นว่านะ
ใช่ ใช่ใช่
นะผมก็รวมรวมไปเลย อ่าคิดในว่าอิสลามรวมพิธีกรรมศาสนาอื่นได้หรือไม่ครับครับผม
ครับ ในประเด็นคำถามดังกล่าวนี่มันใช่หนึ่งก็คือที่เราตอบตรงนี้นี้อยากจะให้พี่น้องเข้าใจตรงกันว่า
ครับ
ในสังคมพาหุวัฒนธรรมเนี่ยเรา นะ
ครับ
ต้องต้องอยู่รวมกันในความสันติ
สันติ
อยู่รวมกันบนฐานหลักความเข้าใจเข้าถึงศาสตร์พระราชาหลักความเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ครับ
และการที่เราตอบตรงนี้
ครับ
ไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาเพื่อที่จะให้ สร้างความแตกแยกในสังคมเหมือนกันตรงนี้เรื่องดังกล่าวนี่ในเรื่องหลักการศาสนาเป็นเรื่องที่เปราะบางมากๆพี่น้องอยากจะ
ครับผม
ทำความเข้าใจแก่พี่น้องเบื้องต้นก่อน จริงๆแล้วเนี่ย ทุกศาสนาเนี่ยในประเทศเรานี้ประเทศไทยเรานี้ ต่างคนก็ต่างสามารถที่จะใช้ชีวิตปฏิบัติศาสนากิจของตนนี้ก็คือ ได้ทุกประการ
อ่าครับ
พอต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกันและก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ
เข้าใจซึ่งกันและกัน ในขณะเดียวกันนี่พี่น้องครับ ผมอยากจะเรียนนำเสนอชี้แจงเป็นสองกรณีเหมือนกัน กรณีที่หนึ่งพี่น้องก็คือเขาเรียกว่า ประเพณี ประเพณีหรืออาดัต ประเภทที่สองก็คือพิธีกรรม ในทางด้านหลักศาสนา ตรงนี้พี่น้องคงจะเข้าใจอยู่ดีเลยว่า ส่วนใดก็ตามซึ่งเป็นพิธีกรรมศาสนาของอื่นๆนั่น ไอ้นี่อิสลามไม่อนุญาตให้กระทำโดยเด็ดขาด จนกระทั่งว่าใครก็ตามฝ่าฝืนไปปฏิบัตินี่สิ้นสภาพจากการเป็นอิสลามสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมพี่น้องอ่านี่ก็คือเกี่ยวกับพิธีกรรมศาสนา อันหนึ่งประเพณ ประเพณีหรืออาดัต ต้องมาคำนึงว่า อาดัตนี้ ศาสนาอื่นที่เขายึดถือปฏิบัติอยู่ในอาดัตประเพณีนี้หนึ่งเป็นชีอาต
ครับ
ของเขาหรือไม่ คำว่าชีอาตนี่มันใช่เรื่องปกติมันเป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์เป็นอ่าใช่เป็นเอกลักษณ์คือ
เนาะ อ่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาปะเนี่ย
อืม
คือถ้าว่า ประเพณีดังกล่าวพอทำพับสะท้อนให้เห็นว่านั่นคือเป็นของศาสนานั้น
เป็น จับครับ
เพราะฉะนั้นในอาดัตประเพณีดังกล่าวนี้ก็อิสลามไม่สามารถที่จะเข้าร่วมปฏิบัติได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นประเพณีทั่วไปบางใช่
อืมครับ
อาดัตทั่วไปซึ่งไม่เป็นชีอาตของ ศาสนาใดศาสนาหนึ่ง เช่นอาดัตก็ทำอะไรกัน
เช่นอ่าก็เรียกว่ากินบุฟเฟ่ต์อ่าทุเรียนประจำปี
อ่า อ่า อ่า
คือคือพอถึงรอบจัดกัดมากินกันผลไม้ทั่วไป
คือ อ่าใช่หรือว่ากินข้าวได้เลยต้องถ่ายรูป
อ่าไอ้นั่น
ในแบบนี้
กระจายใช่ไม่มันมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นศาสนาไหน
มันเป็นอาดัตมันเป็นประเพณี ใช่ นะของที่อาดัตนะประเพณีที่ว่ามันไม่ได้เป็นชีอะห์ของศาสนาใดๆนี่พี่น้องอันนี้ก็ถือว่าอนุญาตให้กระทำได้
อืม
นะโดยหลักการสองประการหลักเนี้ยพี่น้องเอาไปพิจารณาเนาะ คือบางที่ พี่น้องฟังเรื่องนี้ไม่ใช่ และอิสลามเมียไปมีส่วนรวมจริงๆเรื่องนี้อิสลามสามารถที่จะไปมีส่วนรวม ในกิจกรรมนั้นๆได้ได้หนทาง
ครับ
เช่นเหมือนกับวันสำคัญนี้ ในเที่ยวกับพิธีกรรมทางด้านศาสนานี่ไม่ใช่
ครับ
เอาพี่น้องศาสนาพุทธบางทีเขาอาจจะมีการสวดมนต์มีการนู่นนี่นั่นนี่
อ่าครับผม
แต่พี่น้องที่ว่าอิสลามนี่อาจจะ ทำประโยชน์ไม่ใช่ไปใส่ปุ๋ยต้นไม้เอาไปหลอกคู่น้ำ
อ่า ครับ
ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่สังคมเนี่ยเนี่ยสามารถที่จะ
ใช่
ทำได้
ทำได้
โดยที่เรามีเป้าหมาย ตรงกันเหมือนกันก็คือรักบ้านเกิดเมืองนนท์เรารักประเทศไทยเพราะเราอยู่ภายใต้
จำกัด ครับ
กฎหมายเดียวกันพระมหากษัตริย์องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันครับ
และก็ทั้งหมดก็คือเหมือนกัน เนี่ย
ได้
เพราะฉะนั้นหวังว่าพี่น้องคงจะ เข้าใจในประเด็นดังกล่าว
คงจะเข้าใจ ครับอ่า
สามารถที่จะนำไปใช้ชีวิต
อ่า
ให้สอดคล้องกับ ดุนยาทางโลกและสอดคล้องกับทางธรรมทางหลักการศาสนาในเรื่องอาคิเราะห์
ครับ
ครับ
ครับพอจะเข้าใจนะครับพี่น้องที่ถามมาก็เรียกว่าเราเนี่ยอยู่ในก็เรียกว่าพหุวัฒนธรรม เราจะเข้ากันได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจซึ่งกันและกัน
ครับ
ของเราเทียมไหนของเขาเทียมไหนเราจะไม่ไม่ก้าวก่ายกัน
ครับ ใช่
ครับและก็ผมก็มั่นใจว่าคนต่างศาสนาเขาก็เข้าใจเรา
ใช่
และก็เราก็เข้าใจเขาทุกอย่างเมื่อเข้าใจกันอยู่ได้อยู่ด้วยกันได้มั้ง
ครับ
ถามว่าไปนั่งกินข้าวรวมกันได้ไหมไปได้
ได้
ไปเที่ยวด้วยกันได้ไหมไปได้ไอ้ไรแต่เป็นเกี่ยวกับก็เรียกวัฒนธรรมเขาเกี่ยวกับศาสนาเขาก็ปล่อยเขาทำไป
ใช่
เราก็ถอยมาเสีย ยิงของเราเราเราก็ทำเขาก็ถอยมา ไม่มีไม่มีปัญหาอยู่กันได้ครับนะพี่น้องก็แต่ถามมาก็คงจะสบายใจเลยนะครับ
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์